พอนึ่งเสร็จแล้วก็เราก็จะมาวาง
ไว้ในที่โล่ง
ไว้ในที่โล่งอย่างนี้ครับ
โอ้โหนี่
นี่
ทำไว้สั่งจองแล้วใช่ไหมครับแพทย์ครับ
อันนี้เขาสั่งจอง ไว้
สั่งจองไว้แล้ว
150เขาไปฉีดผักครับ
อ๋อนี่ไปฉีด
ปลูกผักปลอดสาร
อ๋อ
ก็เขาก็โทรมาสั่งให้ผลิตให้เขา
ที่ไหนครับนี่ครับเขาสั่งครับ
ที่วัฒนาปลูกผัก
อืม
กี่วันครับถึงมันถึงจะเป็นเชื้อรา
อันนี้เขี่ยเชื้อลงไปแล้วนับไปเลยตั้งแต่วันเขี่ยเชื้อ10
ที่จะเอาไปใช้ได้
วันครับ
10 วันอ๋อ10 วันเอาไปใช้ได้
10 วันก็มันจะเดินขึ้นขาวให้เห็น
มันก็จะออกขาวอย่างนี้ใช่ไหมนี่ครับนี่ขาวๆนะครับยังไม่เดินดี
อันนี้ได้ 5 วันอยู่เลย
5 วันโอ้
อันนี้ 5 วัน
ครับซูมใกล้ๆหน่อย
เริ่มขาวแล้วนะครับ
อันนี้ ได้คืนเดียวอยู่เลย
โอ้เดียว
อ๋อคืนเดียว
มันจะเริ่มขึ้น แล้วมันมี กลุ่มปลูกผักอยู่ น้องว่าสั่งมา100
ครับ
ให้เอาไปส่งให้
นี่
ช่วงนี้มีแต่กลุ่มปลูกผักแล้วครับ
กลุ่มลูกเสือ ครับช่วงนี้มัน ข้าวนาปัง
อ๋อ
ยังไม่สั่งตอนนี้ข้าวนาปังยังไม่มีมีกลุ่มปลูกผัก ส่วนใหญ่เขาปลูกผักปลูกดาวเรืองก็
ต้องใช้อ๋อดาวเรือง
สั่ง ดาวเรืองที่วังน้ำเย็นกลุ่มปลูกดาวเรืองก็สั่งมา ทำให้100
แล้วถุงหนึ่งนี่ใช้ได้กี่ครั้งคะ
ถุงหนึ่งได้1เป้
ถุงละหนึ่งเป้
หนึ่งครั้ง
ครับ
ถุงหนึ่ง
หนึ่งครั้ง
ผสม
เวลาใช้จะไม่แบ่ง
อ๋อ
1ถุงถ้าเปิดถุงแล้วใช้ให้หมด
ใช้หมดไปเลย
ครับ1ถุงต่อ น้ำ20 ลิตร
น้ำ20 ลิตร
แล้วที่กลุ่มปลูกสับปะรดเนี่ยมันเคยประสบปัญหาเป็นเชื้อราเนี่ยเราเอาไปใส่ตอนไหน
มัน
วิธีการใช้
อันนี้ปราบเฉพาะ เพียครับ
เพีย
อ๋อ
แมลง
อ๋อเพลี้ยกับแมลงแต่เป็นเชื้อราไม่ได้
ครับอันนี้ปราบแมลงโดยเฉพาะ เชื้อราบิวเรียปราบแมลงครับ ถ้าเกิดปัญหาเชื้อราในกลุ่มเสาวรสก็ไตโคโนมาครับมีอีกตัวหนึ่ง ทำไม่ทัน
ตัดไปก่อน